อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึง เรื่องของ มอสเฟต กันบ้างนะครับ มอสเฟต ที่ใช้ในเมนบอร์ด PC นะครับ ตัว มอสเฟต เนี่ยนะครับก็ คือเป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำนะครับอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำชนิดหนึ่งนะครับที่เรานำมาใช้กัน นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมนะครับการไหลของกระแส นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับตัว มอสเฟต เนี่ยนะครับก็สามารถจะมีอัตราการ จ่ายกระแสไฟค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใน การใช้งาน มอสเฟต จึง มีการใช้งานที่ค่อนข้างเยอะนะครับในตัวของเมนบอร์ดนะครับโดยเฉพาะเมนบอร์ด PC นะครับคราวนี้นะครับก็มาดูนะครับในเรื่องของรูปร่างแล้วก็ตัวถังนะครับ คือในบอร์ด PC เนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับก็คืออุปกรณ์จะเป็น เอส เอ็ม ดี นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมี ตัวถังที่แตกต่างกันออกไปนะครับมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสามขาแปดขานะครับหรือสามขา หรือตัวเล็กนะครับชุด ที่ เห็นบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อันนี้จะเป็นรูป ของ มอสเฟต นะครับแบบต่างๆนะครับ ส่วนในเรื่องของอันนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ของตัว มอสเฟต นะครับก็ มอสเฟต เนี่ยนะครับโดยปกติก็จะมีอยู่สามขาก็คือขา gate ขา source แล้วก็ขา drain นะครับก็คือขา gate นะครับขาซอสแล้วก็ขา drain นะครับก็ปกติก็คือ จะมีสามขานะครับ ตัวนี้เป็น มอสเฟต เบอร์นะครับ อาร์ สี่สองแปด N Channel มอสเฟต นะครับ มอสเฟต นะครับ สอง เอ็น เจ็ดศูนย์ ศูนย์สอง ดับเบิลยู นะครับเป็น N Channel มอสเฟต นะครับเป็น มอสเฟต แบบ Enhancement ตัวถัง นะครับ เอส โอ ที สามสองสาม นะครับ ตัวนี้จะเจอบ่อยนะครับเจอบ่อยในเมนบอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราก็ทำความรู้จักไว้นะครับโดยเฉพาะไอตัวถังสามสองสามตัวนี้นะครับก็จะจะเจอ ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้สัญลักษณ์ของ มอสเฟต นะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ มอสเฟต มอสเฟต เนี่ยโดยปกติก็จะมีด้วยกันสองชนิดนะครับเป็นเอ่อเป็น มอสเฟต ชนิด N นะครับกับ มอสเฟต ชนิด P นะครับ N Channel หรือก็คือเวลาเราเรียกนะครับก็คือ มอสเฟต ชนิด N นะครับแล้วก็ P นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ของ มอสเฟต ชนิด ต่างๆ ตรงนี้ก็คือผมจะพูดเร็วๆนะครับ เพราะว่าโดยปกติก็คือเอ่อเรื่องของพวก เฟสหรือทรานซิสเตอร์พวกนี้จะพูดไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเอาเฉพาะส่วนที่สำคัญนะครับ ก็คือในส่วนของเอ่อที่เป็น เมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดจริงนะครับดังนั้นอันนี้ตัวอย่างของ มอสเฟต ที่นำมาใช้ในเมนบอร์ดนะครับ อ่าอย่างชุดนี้นะครับเป็น มอสเฟต ที่อยู่ในชุดภาคจ่ายไฟนะครับ ก็คือ ซี พี ยู นะครับ จ่ายไฟ ในชุด ซี พี ยู ก็จะมี มอสเฟต นะครับ โดยปกติแล้วจะมีนะครับ มีค่อนข้างเยอะนะครับ มีมีเยอะหลายตัวนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ย โดยปกติก็จะใช้เอ่อเขาก็จะมีซิงค์นะครับ มีซิงค์ระบายความร้อนอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็บางตัวก็อาจจะยังไม่ได้มี มีซิงค์นะครับ ระบายความร้อนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ก็คือจะมีซิงค์ติดซิงค์ระบายความร้อนไปด้วยนะครับ เพราะว่าพวกนี้จะ ทำงานค่อนข้างหนักนะครับ ทำงานหนักนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่เสียค่อนข้างบ่อยด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือให้ดูนะครับ ให้ดูรูปแบบต่างๆนะครับ ของ มอสเฟต ให้ดูตัวอย่างนะครับ อ่าอันนี้ มอสเฟต ชุดจ่ายไฟ ซี พี ยู นะครับ อ่ามาดูตัว มอสเฟต ที่อยู่ในชุด อ่า ห้าโวลต์ Dual กันนะครับ ตัว มอสเฟต นะครับที่อยู่ในวงจรนะครับ ภาคจ่ายไฟชุด ห้าโวลต์ Dual นะครับ ตัวนี้เป็น มอสเฟต นะครับ คิว สี่สิบเก้า นะครับ เบอร์ สอง เอส เค สี่สองหนึ่งสอง นะครับ แล้ว คิว ห้าสิบแปด พี เบอร์ พี สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ สองตัวนี้นะครับ ออยู่ในวงจร ภาคจ่ายไฟชุด ห้าโวลต์ Dual นะครับ เราจะเจอบ่อยนะครับ เจอบ่อยตัวถัง สองตัวเนี้ยนะครับ เราจะจะเจอบ่อยนะครับ ที่อยู่ในชุดของ ห้าโวลต์ Dual นะครับ คราวนี้นะครับ มาดูวงจรกันบ้างนะครับ ในวงจรชุดนี้นะครับ โดยปกติก็จะคือจะต่อไว้กับแหล่งจ่ายไฟก็คือบวก สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ในชุดนี้จะเป็น ห้าโวลต์ Dual นะครับ แล้วก็ ห้าโวลต์นะครับอันนี้ ห้าโวลต์ นี่ สิบสอง นะครับ ส่วนชุดนี้เป็น วี ซี ซี สาม โวลต์นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ห้าโวลต์นะครับ ห้าโวลต์ Standby ห้าโวลต์ ห้า วี เอช พี นะครับ อันนี้โวลต์ Standby นะครับ อันนี้ ห้าโวลต์ Dual นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับ วี ซี ซี ห้าโวลต์นะครับ ในวงจรนะครับในวงจรชุดนี้นะครับเป็นชุดจ่ายไฟ ห้า โวลต์ Dual นะครับเพราะฉะนั้นนะครับระบบไฟจริงๆเนี่ยนะครับเป็นไฟที่เริ่มต้นมาจากตัว ห้า วี เอส บี ตัวนี้นะครับ ก็คือ ห้า โวลต์ Standby เนี่ยนะครับเป็นไฟ ห้า โวลต์ที่จ่ายเข้ามาให้กับเมนบอร์ดนะครับซึ่งจะจ่ายเข้ามาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นตัวเมื่อ ห้า วี เอส บี ตัวนี้ทำงานเนี่ยนะครับไอ้ตำแหน่ง ห้า โวลต์ Dual ตัวนี้ก็จะได้ไฟ ห้า โวลต์ด้วยเช่นกัน นะครับก็จะเป็นไฟ ห้า โวลต์นะครับ แต่นะครับถ้าสมมุติว่ามีระบบไฟนะครับก็คือมีไฟจ่ายเข้ามานะครับจ่ายเข้ามา สิบสอง โวลต์ตัวนี้ นะครับจ่ายเข้ามานะครับปึ๊บนะครับ ตัวเฟสตัวนี้นะครับตัว มอสเฟต ตัวนี้นะครับเขาจะไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับไม่ทำงานเพราะฉะนั้นระบบไฟ ห้า วี เอส บี ตัวเนี้ยนะครับ ที่จ่ายเข้ามาเนี่ยนะครับตรงนี้ นะครับจะเปลี่ยนมาใช้ไฟ วี ซี ซี ชุดนี้แทนนะครับไฟ ห้า โวลต์จาก วี ซี ชุดนี้แทน นะครับหลังจากเปิดเครื่องนะครับหลังจากเปิดเครื่องนะครับ อ่ามันจะมีแรงดันไฟจ่ายเข้ามานะครับจ่ายเข้ามาตรงนี้นะครับทำให้ตัวเฟสตัวนี้นะครับทำงานนะครับเพราะฉะนั้นไฟ ห้า โวลต์เนี่ย นะครับ ห้า โวลต์จาก จุด วี ซี ซี นะครับก็คือ วี ซี ห้า โวลต์เนี่ยนะครับไอสายไฟเส้นสีแดงของ supply เนี่ยนะครับก็จะถูกจ่ายเข้ามานะครับแล้วก็จะมาแทนที่ ห้า โวลต์ Dual นะครับเพราะฉะนั้นไอ้คำว่า ห้า โวลต์ Dual ตัวเนี้ยนะครับก็คือแหล่งจ่ายไฟนะครับก็คือแหล่งจ่ายไฟนะครับ ที่สามารถจ่ายไฟได้นะครับในช่วงที่ Standby ก็คือช่วงที่เรา เอ่อยังไม่ได้เปิดเครื่องเนี่ยนะครับเราจะได้รับไฟ ห้า โวลต์นะครับ ห้า วี เอส บี ก็คือไฟ Standby เนี่ยจะถูกจ่ายเข้ามานะครับ อ่าเพราะฉะนั้นไฟ ห้า โวลต์ นะครับ ห้า โวลต์ตัวแรกเนี่ยนะครับอ่า ห้า โวลต์ที่แรกเลยเนี่ยนะครับจะรับไฟ ห้า วี เอส บี นะครับจากไฟ Standby นะครับจากนั้นนะครับพอเปิดเครื่องเนี่ยนะครับพอเปิดเครื่องขึ้นมานะครับไฟชุดนี้นะครับจะถูกจ่ายเข้ามาจ่ายเข้ามาจ่ายเข้ามานะครับทำให้เฟสตัวนี้ไม่ทำงานนะครับพอเฟสตัวนี้ไม่ทำงานปุ๊บนะครับตัว วี ซี ซี ชุดนี้นะครับ วี ซี ซี ชุดนี้ นะครับจึงทำงานนะครับจึงทำงานนะครับเพราะฉะนั้นไฟ ห้า โวลต์ Dual ก็จะเป็นไฟที่มาจาก วี ซี ซี ชุดนี้ หรือพูดง่ายๆว่านะครับก็คือในสภาวะ Standby นะครับเขาจะใช้ไฟ ห้า วี เอส บี แต่พอสภาวะเปิดเครื่องปุ๊บเขาจะเอาไฟจาก วี ซี ซี ไฟ ห้า โวลต์นะครับมาใช้งานแทนนะครับแทนไฟ Standby ชุดนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับกล่าว โดยสรุปแล้วนะครับก็คือ มอสเฟต เนี่ยนะครับก็เอามาใช้ในชุดไดหรือว่าชุด ควบคุมคือเปรียบเสมือนกับสวิตช์นะครับสวิตช์ตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับ อ่าก็อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ตัวถังนะครับ ที โอ นะครับ สองห้าสอง นะครับ เป็น มอสเฟต ชนิด P Channel นะครับ P Channel นะครับ Enhancement Mode นะครับ อัตราทนแรงดันอยู่ที่ สามสิบ โวลต์นะครับ ทนกระแสอยู่ที่ สามสิบหก แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้ นะครับเวลาที่เรามาใช้ในวงจรก็คือเมื่อกี้ที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ก็คือไฟนะครับ ไฟ วี เอส บี ตัวนี้นะครับ ห้า โวลต์ Standby นะครับ อาจะวิ่ง นะครับจากขา สาม แล้วก็ออกไปที่ขา สอง นะครับ ก็จะได้ไฟเป็น ห้า โวลต์ Dual นะครับ ห้า โวลต์ Dual นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การทำงานนะครับ การทำงานของ มอสเฟต ในระบบ ภาคจ่ายไฟชุดนี้นะครับ เป็นสัญญาณไฟที่มาจาก power supply แรงดันอยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ เมื่อ มอสเฟต ได้รับการไบอัสที่ถูกต้องกระแสไฟ ห้า วี เอส บี จะไหลผ่านจาก มอสเฟต คิว ห้าสิบแปด นะครับ เข้าที่ขาซอสและก็ออกที่ขา drain นะครับทำให้ ห้า โวลต์ Dual ได้รับแรงดันไฟ ห้า โวลต์ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็คือ มอสเฟต นะครับใน เบอร์ สอง เอส เค สี่สองหนึ่งสอง นะครับ ในวงจรชุดภาคจ่ายไฟเลี้ยงแรมนะครับ ภาคจ่ายไฟเลี้ยงแรมนะครับ ก็คือ มอสเฟต นะครับ จริงมันมีอยู่ ทั่วนะครับ มันมีอยู่ในเมนบอร์ดนะครับ มีเยอะมาก นะครับ อยู่ในเกือบทุกชุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ ลองสังเกตดูนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็คือต่างกันที่เรื่องของตัวถังนะครับ แต่ว่าในหลักการทำงานของ มอสเฟต จริงก็เหมือนเหมือนกันนะครับ อ่านี้ มอสเฟต นะครับ อ่า สอง เอส เค สี่สองหนึ่งสอง N Channel นะครับ เป็น Switching Mode นะครับ พวกนี้จะอยู่ในชุดไดนะครับ ชุดขับ แรงดันไฟนะครับ ในภาคจ่ายไฟชุด Switching นะครับ ที่จ่ายเป็นไฟเลี้ยงให้ กับวงจรชุดไฟเลี้ยงแรมนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัว มอสเฟต นะครับ ที่อยู่ใน เมนบอร์ดของ PC นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ